หลังจากเสร็จธุระที่บึงกอกนะครับ ไม่ใช่กกอกว่าจะเล่นมุกเล่นไม่ได้ ตอนนี้เราก็แวะชมอ่างเก็บน้ำนะครับ โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำพื้นที่บารกรรม พื้นที่แก้มลิงลุ่มน้ำยมนะป้ายเขาบอกว่าอย่างนั้นอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลก ขนาดความจุสี่ ล้านหกแสนสามหมื่น ลูกบาศก์เมตร กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในฐานะอยู่เขาเรียกอะไรนะ จบโยธาก็ใกล้ๆกันกรมทรัพยากรหรือกรมกรมน้ำชลประทานนี้ได้หมด แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีขับรถออกทางเดียวห้ามรถเก๋งเข้ามาผมก็งงนะ เพราะว่ามีป้ายบอกห้ามรถเก๋งห้ามทอดแหห้ามลงข่าย แล้วก็ฝ่าฝืนมีโทษปรับ สองพัน บาทของตำบลบางระกำใหม่ แล้วก็ประกาศอนุญาตให้จับสัตว์น้ำโดยวิธีตกเบ็ด ในบริเวณที่กำหนดนะฮะ มันจะเห็นไหมเนี่ยตัวหนังสือกลับไหม กลับนะเดี๋ยวผมกลับจอก่อน ประกาศอนุญาตให้จับสัตว์น้ำโดยวิธีตกเบ็ดในบริเวณที่กำหนดคนละไม่เกินสามคันเบ็ดตั้งแต่เวลาหก โมงเช้าถึงหกโมงเย็นเทศบาลตำบลบางระกำใหม่ เท่านั้นนะ โอเค เดี๋ยวไปดูบริเวณรอบๆ ขี่วนๆใช้ GoPro ผสมกันไปด้วยนะครับ บริเวณนี้เดี๋ยว Street View หน่อยนะฮะไหนๆก็มาแล้วแสงจันทร์ออนไลน์นะครับผมกับ Google Map Local Guide มารถไซค์แว้นๆมาจากพิษณุโลกครับห้าสิบกิโล แป๊บเดียวครับไม่ถึง สามสิบนาที โอเคก็เป็นหมายของนัก จับสัตว์น้ำจับปลาก็ ติดตามได้นะครับที่เจ้าถิ่นท้ายลองไปก่อนนะเพราะว่าจะแยกช่องก็จะเป็นเจ้าถิ่นลุยสวนก็มัน ก็จะไม่มีเวลาเอาเจ้าถิ่นท้ายลองไปก่อนนะครับขอบคุณครับเดี๋ยว Street View ก่อนเราก็ไปชมบรรยากาศด้านในกันแว้นครับแว้นแว้น นะครับทางเข้าทางออกนี่ทางออกอันนั้นห้ามเข้ามันจะสวนกันทางนู้นก็จะเป็นสองเลนแบบนี้ เฮ้ย ไอตูบ มันหอนอยู่ตรงนู้น เสียงฝนมาไกลๆนะครับ รับน้องซะแล้วเจอเจ้าตูบรับน้องซะแล้วนี่รถน้องนิว